ครับท่านผู้ชมเนาะ แอดเดินทางขึ้นมาทางวัดป่านะครับ มาหาปู่ ก็จะมาตามแนวทางนะครับ ของเพื่อนบ้านนะครับ มื้อนี้วันจันทร์นะครับ ก็มีทั้งน้อยมีทั้งลาวเนาะนะครับ ก็สิให้ปู่เพิ่นได้จุดธูปบอกกล่าวปู่สวงนะครับท่านผู้ชม แล้วก็สิให้เพิ่นจุดธูปเสี่ยงทายให้นำเด้มื้อนี้
หมดเด้อ ดลบันดาลเด้อหลวงปู่เอ้ย ลูกหลาน คือ
หลายคนก็บอกว่าเลขปู่ปล่อยหลายโตแฮงโพด
มันเลขมาดีดอันช่วงเพิ่นย้อนให้ คือเมื่อวานนี่ ถ้าน้อยนะ ถ้าเฮาถ้านะบ่ผิดพอแต้มดอกโยม ถ้าเวลานะ ก่อนสิออกประมาณลางเทื่อก็ชั่วโมงหนึ่ง เพิ่นดึกมาเลย คือเมื่อวานนี่
ดึกให้เลย
เออ 00 04 เออ บัดนี้ก็สาไอ้ 938 นะ เออ
เขา 938 เมื่อวานปู่ให้ผมอยู่เด้
ให้
938 สามตัว
มันก็เข้า
แต่เมื่อวานผมบ่ได้ลง
มันออกสามตัวเลยจ้ะ
แม่นบ่
แม่น
38 มันออกล่างแม่นบ่
บ่เลย โอ้ อิหยังดอก
38 หรือ 83 แต่ผมบ่ได้ลง
83
เมื่อวานไปเฮ็ดธุระเนาะ
แม่น
ก็เลยบ่ได้ลง
เมื่อวานนี่เลขงาม
เลขงาม
ตื่นเช้าก่อนสิฉันข้าวเพิ่นก็ดึกมา จักว่าเลขแนวใด 643 โอ้ยเนาะ
มื้อนี้เอาลาวกับน้อยนะครับท่านผู้ชม หลายคนก็ว่าหลาย หลายคนก็ว่า โอ้ แล้วแต่เพิ่นสิให้ เออ ก็เอาใจยากเนาะ เออ แอดก็สิเอาตามที่เพิ่นว่านั่นแหละท่านผู้ชม <laughs> ผู้มัก ผู้บ่มัก ถืกใจแน่ บ่ถืกใจแน่ก็ว่ากันไปเนาะท่านผู้ชมเนาะ
หลวงปู่น่ะเพิ่นบอกอยู่ เพิ่นว่าลองเอาโตวังหนึ่งนี่ใส่ลาวเบิ่ง เพิ่นว่า เลขวังหนึ่งนะ
ครับ
เลขว่าเลขอันหวยงวดนี้นะ เฮ้ย จักอีหยัง
มื้อนี้ 14 เนาะปู่
สี่ เพิ่นว่า
ปากกาก็หมดพอปากกาแล้วเด้อท่านผู้ชมเอ้ย
เด้อหลวงปู่เด้อ สาธุ
จุดธูปเนาะปู่ ครับ
ว่า
ครับผม นมัสการครับปู่
เจริญพร
มื้อนี้โค้งสุดท้าย เลขใหญ่ก็เป็นโค้งสุดท้าย แล้วก็มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ มีเพื่อนบ้านได้ปู่
มีอยู่
นะครับ ก็สิมาขอเพื่อนบ้าน แล้วก็ผมให้ปู่จุดธูปให้ผมไว้แล้วนะครับ เลขธูปเลขงามงามปู่มื้อนี้ไหม เลขธูปนะครับ
482 เนาะ
482
แม่นบ่ นำไปคือสาม
ใส่สอง หู ปีใดเลขลาวหลังจากที่ปู่ให้เข้าสามตัวนี่ เดี๋ยวนี้มันมิดไปเลยเด้ปู่ มันเป็นยังไงปู่
ก็มันนั่งมันก็หลับแน่หยังแน่เนาะ เลยว่ามันอยากแก้โตอันนำเลขใหญ่น่ะนะ
อ๋อ
เลขรัฐบาล
รัฐบาล
เพราะว่าปล่อยมาสองงวดละ
บ่ งวดรัฐบาลงวดเมื่อกี้ถ้ากลับหัวกลับหางก็ถืกเด้ ปู่ให้ 61 มันออก 91
บ่ อันนั้นมันบ่เจ็มทออันนี้ดอก
เอา คลิปเลขไทยรัฐบาลก็เอาไว้ต่างหาก มื้อนี้มาเว้าเรื่องเลขลาว
เลขลาว เอาน้อยก่อน
เอาน้อยก่อนบ่ น้อยมื้อนี้มีหยังแน่ล่ะปู่
น้อยมันมาเนาะ มาน้อย มันก็คล้ายๆ ตัวเก่าน่ะล่ะ
เอา
เลย แต่เลขมันงาม เสือกบอกเมื่อวานเห็น ย้อนมาเลยเลย
งามวัดบ่ออก
เออ เลข
ออกที่ให้ออก 00 น่ะบ่
มื้อนี้ก็มี คือเก่า แต่ว่าหันเมื่อวานเสือกไปเอาอัน 20 เออ บ่เอาอันนั้นนะ ใส่เลย อ๋อ มันคือบ่ติด โอ้ ลาว ลาว ลาวนี่เอา 36 ก่อน
ฮะ บ่ ล่าง สิให้อันใดก่อน มันสิปนกัน
บ่ มันคิดพ้อ
คิดพ้อ บ่แม่น อยู่โซนนี้ เออ นี่ อยู่ไสก็มีแต่เลข ท่านผู้ชมเอ้ย สิเอาหลายปานใดกับปู่วัดป่านี่ หลายคนก็ว่าเลขมันหลายโต จักสิซื้อตัวใด บ่มีเงินลงทุนนำดอกว่าซั่น เออ แอด
น้อย
หาแนวทางเนาะ เอาน้อยก่อนนี่นี่
น้อย 17
น้อยนี่ เอาสามตัวก่อนปู่
สามตัว 09 เอา 039
039 มีหยังอีก
827
827
นี่ก็ 17
สองตัวนี่มี 17
72
72
60
60
00
00
04
04
จบ
อันนี้เป็นเลขน้อยเนาะ ปากกาก็บ่ค่อยออกละปู่เอ้ย ตัวนี้เป็นฮานอย อ้าว ลาว
ลาวจังได๋จังได้ยินเพิ่นบอกจังซั่นเนาะ
นี่เพิ่นบอกตัวใดล่ะปู่
เออ เพิ่นว่าอันแดงจึ่งคึ่งมื้อวานน่าสิเอาขึ้นลาวนี่เพิ่นว่า มันแม่นนี่บ่ 973 นี่
973 อันนี้ลาวบ่
เออ เพิ่นว่าเอาขึ้น บ่เอาขึ้นลาวเบิ่งเพิ่นว่า
973
ก็เลยว่ามันเลขใหญ่แดงจึ่งคึ่งพอปานนั้นนะ มันบ่แน่เพิ่นว่า เออ
มีหยังอีก
606
606
03
สองตัวนี่มี 03 ครับ
72
72
36
36
จบ
จบ ให้หลายหางหลายเอฟซีจ่ม ให้พอได้เป็นแนวทางซื้อเด้อครับท่านผู้ชม ก็บ่มีไผฮู้เนาะปู่เนาะ
อ๋อ
ห่วย ถ้าฮู้ปานนั้นนี่ก็สิเติบหนึ่งละเด้นี่
เออ ถ้าเวลาบ่ ชั่วโมงหนึ่งนี่รับประกันเลย
นะครับ นี่เป็นเลขประจำวันของปู่วัดป่าในมื้อนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ข้างบนนี่นะครับ ก็คือแอดขีดไว้ให้แล้วเนาะนะครับ 039 827 17 72 60 00 แล้วก็ 04 อันนี้เป็นฮานอยนะครับเนาะปู่ ส่วนเลขลาวนะครับท่านผู้ชม ก็จะมี 973 606 นะครับ สองตัวนี่ 03 72 แล้วก็ 36 อันนี้ก็ตัดเลขนำแน่เด้อ เลขสามตัวเนาะ
เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางเนาะปู่เนาะ เออ เอา มื้อนี้บ่ค่อยหลายตัวปานใดนะครับ ก็หวังว่านะครับ สิเป็นแนวทางที่
จักข้างล่างจักข้างบนเนาะ
มันปนเปกัน
ปนเปกัน
หรืออาจจะมักทางน้อย เอามาใส่ลาว เอาลาวไปใส่น้อย ไอ้นี่ก็บ่ว่าเลยเนาะปู่เนาะ เออ เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันตัวใดมันสิออกดอกนะครับ ก็เป็นแนวทางเนาะปู่
เป็นแนวทาง
นะครับ เอาให้มันหมานสู่ผู้ทุกคนเด้อเนาะปู่เนาะนะครับ ท้ายสุดนี่
ขอให้ใส่ดุลพินิจเด้อโยมเด้อ
ครับผม
บ่แม่นว่าอัน เฮาสิปิดเอาเลยมันก็บ่ได้เนาะ
ครับ เอา มันหมานเนาะปู่เนาะ
ก็ขอให้โชคให้หมาน
ครับผม
มันดลบันดาลเด้อ ทั้งน้อยทั้งลาว
ครับ เอาเลขธูป เลขธูปนำ บ่ได้เขียนให้เด้นี่
เอา
เอาเลขธูป เอานี่เลยปู่ บ่ต้องเขียนดอก เออ เอานี่ 482
จักแล้วหากผู้เขาบ่เห็น เขียน
เขียน เอาธูปเนาะนะครับ เอาไปใส่เหรอปู่
ฮะ
ไปทั้งน้อยทั้งลาวเหรอเนาะ
เออ แล้ว
482 เอาขีดหม่องนี้ไว้เนี่ย เออ 482
คืออยู่เลย
คือเหรอบ่ เอานะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งใหม่นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ในกระดาษนี่แหละ เออ มันสิมานำนี่ก็บ่จักดอก บ่มีไผฮู้ดอก กะภาวนาว่าให้มันมาเนาะปู่
แม่น
นะครับ ไอ้นี่เป็นเลขธูปเด้อนะครับท่านผู้ชม บ่ได้เขียนว่าธูปนะ เออ นะครับ
ก่อนโยมสิมาฮอด เห็นเลขสามโตเนาะ อาตมาก็จักเลขอิหยังดอก เห็น 33
เห็น 33 33
เออ 33 สามโต มันสิเบิ้ลเพราะปานนั้น
33 เบิ้ลไว้แน่เด้อ 33 33 เนี่ย ถ้าเบิ้ลก็มาน้อยแล้ว เอาเขียนไว้แน่ 33
บ่แม่นสองโตได้สามโต
เอาสองโตนั่นแหละ <laughs> ครับผมครับ ขอบพระคุณครับปู่ นมัสการครับผม